นี่ไม่ใช่แค่รถ SUV อีกรุ่นหนึ่ง นี่คือตำนานที่ได้รับการอัปเกรดแล้ว นี่คือรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ของรถที่ครองใจตลาดมานาน Toyota Fortuner มองจากภายนอกมันแจ้งเกิดใหม่ด้วยความน่าเกรงขามที่เพิ่มขึ้น ลำโพงกระจังหน้าใหม่ที่ใหญ่ขึ้นและมีความกล้าเพิ่มเติม เชื่อมต่อกับไฟหน้าเลดที่มีลักษณะเป็นสัญญาณ bi-beam เรียวบาง เพรียวล้ำยิ่งขึ้นการออกแบบโดยรวมนั้นแข็งแกร่งขึ้น มีเส้นสายที่คมชัดและรูปทรงที่ชัดเจนยิ่งขึ้น โดยเฉพาะที่ด้านหลังกับไฟท้ายเลดใหม่ที่สร้างลักษณะกราฟิกอันโดดเด่น มาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่ออกแบบใหม่ Fortuner สองพันยี่สิบหก ยืนหยัดด้วยความมั่นใจที่ไม่ต้องพิสูจน์อีกต่อไป มันบอกเป็นนัยถึงความสามารถมากมายโดยไม่ต้องอวดโอ้ เปิดประตูเข้าไปข้างในและคุณจะพบกับขั้นที่สำคัญที่สุดสำหรับ Fortuner วัสดุคุณภาพดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ผ้านวมที่นุ่มขึ้นพลาสติกที่นุ่มและดีขึ้นในจุดสำคัญ อีกทั้งยังมีแผงประดับใหม่ๆรุ่นนี้ได้เพิ่มหน้าจอสัมผัสส่วนกลางที่ใหญ่ขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ระบบ Infotainment ที่ทันสมัยด้วยการเชื่อมต่อที่ครบครัน และหน้าจอแสดงผลดิจิทัลสำหรับหน้าปัดรถที่ปรับแต่งได้ มันยังคงเน้นพื้นที่ใช้สอยและความเป็นประโยชน์อย่างเต็มที่ ด้วยห้องโดยสารที่กว้างขวางและบรรทุกของได้มาก แต่ตอนนี้มันรู้สึกเหมือนเป็นสถานที่ที่คุณอยากจะใช้เวลาในนั้นระหว่างการเดินทางไกล และทั้งหมดนี้มีราคาเริ่มต้นที่สมเหตุสมผลอย่างน่าทึ่ง คาดว่ารุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้จะมีราคาเริ่มต้นในประเทศไทยที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ถึง หนึ่งจุดห้า ล้านบาทสำหรับรุ่นพื้นฐาน ซึ่งยังคงรักษาตำแหน่งของ Fortuner ในฐานะตัวเลือกที่ทรงคุณค่าสูงสุดในกลุ่มรถออฟโรดขนาดกลาง คุณภาพที่เพิ่มขึ้นและเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดในราคานี้ทำให้มันเป็นข้อเสนอที่ยากจะต้านทานสำหรับครอบครัวและผู้ที่ชื่นชอบการผจญภัย แต่หัวใจของ Fortuner ยังคงอยู่ใต้ฝากระโปรง ยังคงขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดแปด ลิตรอันทรงพลังและประหยัดน้ำมันอันเป็นที่รัก แต่สำหรับปี สองพันยี่สิบหก นี้อาจมีการปรับแต่งเพื่อให้ได้กำลังตอบสนองที่ดียิ่งขึ้น และที่สำคัญที่สุดคือประสิทธิภาพการขับขี่ได้รับการปรับปรุงอย่างมาก ทอยตาได้ทุ่มเทความพยายามในการปรับระบบช่วงล่างใหม่เพื่อเพิ่มความสบายในการขับขี่บนถนนทั่วไป โดยไม่ลดทอนความสามารถอันยอดเยี่ยมในการออฟโรดของมัน ที่มีระบบเลือกพื้นผิวขับขี่และความสามารถในการลุยที่เหลือเชื่อ ซึ่งทำให้ Fortuner มีชื่อเสียง ขุมพลังที่มั่นคงควบคู่กับการควบคุมที่ดีขึ้นและความเงียบสงบภายในรถที่มากขึ้น เปลี่ยนการเดินทางให้เป็นประสบการณ์ที่ผ่อนคลายยิ่งขึ้น ไม่ว่าคุณจะมุ่งหน้าไปที่ใด Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก เป็นการอัปเกรดรอบด้านมันยังคงเป็นรถที่แข็งแกร่งเชื่อถือได้และพร้อมสำหรับการผจญภัยเหมือนเดิม แต่ตอนนี้ห่อหุ้มด้วยความประณีตและเทคโนโลยีที่ทันสมัยยิ่งขึ้น มันพิสูจน์ให้เห็นอีกครั้งว่าทำไมมันถึงครองตำแหน่งราชาแห่งรถออฟโรดครอบครัวได้ยาวนาน และในปี สองพันยี่สิบหก นี้ราชาองค์นี้สวมมงกุฎที่ใหม่และประณีตยิ่งขึ้น